วันนี้เรามีนัดไปฉีดยานะคะทุกคน น้องมีอามีนัดกับคุณหมอ ไปฉีดยาพิษสุนัขบ้าจ้าทุกคน สบายใจ สบายใจ น้องมีอาสบายใจ ปิดจกนะลูกนะ ปิดจกให้ป๊าป๊าปิดจก ทุกคนตอนนี้เราพาน้องมีอามาหาหมอนะคะ มาถึงแล้วเดี๋ยวไปหาคุณหมอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พาน้องมาฉีดวัคซีน ตาฉีดวัคซีน
เฮ้ยตอนนี้ อ๋อแพ้ลมใหญ่มาแล้ว
พาน้องมาฉีดวัคซี
นี่พิษสุนัขบ้าอย่างเดียวห้องง่ายๆอย่างเดียวครับไม่มีอะไรแข็งแรงดีไม่ไม่เป็นไข้ไม่อะไรแข็งแรงดีนะ
น เพิ่งเป็นผดขึ้นตามตัวทีนี้คุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวผมดูประวัติก่อน
ให้ยา ใช่ดูประวัตินิดนึงนะ
ได้ครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักขึ้นวัดไข้ก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันนะคะทุกคน มีอาอ้วนขึ้นเลย ฮะมีอาอ้วนขึ้นปะ แม่โดนเสียบตูด นิ่งเลย เก่งจังเลย อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ให้พี่เขาเสียบตูดก่อน ตอนนี้กำลังวัดไข้อยู่นะคะทุกคน อืม เก่งลูกเก่ง ร้อยหนึ่งจุดแปด ร้อยหนึ่งจุดแปด ไม่เป็นน้องไม่อาฉีดเรียบร้อยแล้ว ไม่เจ็บเลย <laughs> แพรรี่พูดเองแต่อาจจะเจ็บนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปชำระตังค์กันนะคะทุกคน ไม่เอาของเล่นไหม มีของเล่นด้วยเอาไหม ฮะ เอาของเล่นไหมคะ นี่ เนี่ยเอาอะไรดี มีของเล่นเลย นี่ดูสิเนี่ย มีอาอยากได้ที่ตัดเล็บเหรอ เอาที่ตัดเล็บไหม เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ใช่ไหม
นี่นี่นี่คือนี่คือเรียบร้อยปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ปกติ
ใช่
ไม่ค่อยได้ซึมอะไรใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่
คือเงียบมากเลยนะแบบเหมือนเพิ่งตื่นน
<laughs>
<laughs>
อนเหมือนโดนหิ้วมา
ฮะเนี่ย เพิ่งตื่นเหรอ
แต่เหมือนง่วงนอนตลอด
ครับ
เพิ่งตื่นเหรอคะ งง ไปแล้วค่ะคุณหมอสวัสดี
ครับ
ครับครับ
ค่ะ โดนเมียโดนจิ้มตูด ก็พาน้องเมียมาฉีดวัคซีนครบทุกทุกอันแล้วนะคะ ไปเลยกลับบ้านกัน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ น้องเมียฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามาฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า นี่เจอคุณหมอประจำด้วยนะคะ ก็ไม่เจ็บเลยเนาะเมียเนาะ ใช่ปะ เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยนะคะ เอ่อปีนี้เราฉีดครบแล้วนะคะ มีวัคซีนรวมนะคะห้าโรค แล้วก็วัคซีนแยกพิษสุนัขบ้า จริงๆแล้วอ่ะจะฉีดรวมหมดก็ได้แต่มีอาแพ้เลยต้องฉีดแยกนะคะ โอเค เดี๋ยวพาน้องมีอาไปพักผ่อนที่บ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ